คนอายุน้อยเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นไปโดยธรรมชาติ ไม่ต้องใส่ความพยายาม แต่ว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยปัญหาคือสิ่งที่เราพบบ่อยคือว่าคนนอนน้อยลงนั้นคำแนะนำผมในข้อแรกคือนอนให้มากขึ้น นอนให้เร็วขึ้น ไม่เกิน5 ทุ่มนอนได้แล้ว คุณจะได้ฮอร์โมนที่ดี การที่จะตั้งครรภ์เนี่ยนะมันมีปัจจัยหลักๆอยู่ต้องมีฮอร์โมนดี ฮอร์โมนเนี่ยมาจากไหนนะคนนอนดีนอนหลับสนิท ตื่นเช้ามาเนี่ยฮอร์โมนมันจะเต็มที่เลย การมีเพศสัมพันธ์มันก็จะเป็นไปโดยธรรมชาติ ให้เวลากับการมีครอบครัวที่สมบูรณ์มากขึ้น อยากจะมีน้องเนี่ยนะหนีไม่พ้นเรื่องการมีเซ็กนั่นแหละนะถ้าเรามีความขยันในเรื่องการมีเซ็กมีเพศสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์ระหว่างคู่สามีภรรยาที่ดี โอกาสตั้งครรภ์ก็ดี ออกกำลังกายให้ได้เหงื่อ ออกกำลังกายเนี่ยก็ทำให้ฮอร์โมนฝ่ายบวก หรือว่าฮอร์โมนฝ่ายธรรมะเนี่ยมันออกไปเยอะๆนะแล้วมันก็ลดฮอร์โมนฝ่ายอธรรมคือฮอร์โมนที่ไม่ช่วยส่งเสริมการตั้งครรภ์นะก็เป็นฮอร์โมนบางตัวนะที่ทำให้กินแล้วไม่รู้จักอิ่มสักที ถ้าเราน้ำหนักตัวมากเกินไปทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชาย โอกาสตั้งครรภ์เราก็จะน้อยลงไปทำอารมณ์ให้ดีแจ่มใส เราก็จะมีฮอร์โมนดีๆ ออกมาช่วยส่งเสริมการตั้งครรภ์ปัจจุบันมีปัญหาเรื่อง chronic stress นะก็คือ เครียดเรื้อรังตัวนี้แหละฮะมันทำให้ฮอร์โมนไม่ดี เช่นพวกคอร์ติซอล อินซูลินออกมามากเกินไป ก็ทำให้ตั้งครรภ์ยากขึ้นทำให้ growth hormone ไม่หลั่งการกิน ถ้าเรากินอาหารแบบไทยๆนี่แหละใช้ได้แล้วอย่าไปกินอาหารที่เป็น Western มากเกินไป พวกอาหารที่มันปรุงเสร็จ พวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อาหารทอดมีน้ำมันมากเกินไป มีคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป ไม่ดีอย่างยิ่งเลยนะไปกระตุ้นอินซูลินให้ออกมาเยอะเกินไป เน้นว่าให้มีโปรตีนมากยิ่งขึ้น อาหารเสริมที่พื้นๆเลยนะ วิตามินซี วิตามินอ ี วิตามิน B พวกเหล่านี้นะเป็นวิตามินพื้นๆที่เราหาได้ไม่ยาก แล้วไม่ต้องไปค้นคว้าอะไรมาก ระวังสภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีนะ เช่น ควันบุหรี่แอลกอฮอล์ ควันรถ ควันไอเสีย กลิ่นแรงๆ กลิ่นสี กลิ่นทินเนอร์ ไอ้พวกนี้มีผลต่อโอกาสตั้งครรภ์เสมอเลยนะ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่มันยากนะ การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ให้เวลากับชีวิตคู่ให้มากขึ้น เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ซะหน่อย การที่เราจะ stress อยู่กับงานการมากเกินไป ไม่หลับไม่นอนก็ มีผลต่อโอกาสการตั้งครรภ์มีบุตรด้วยนะครับ